ช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองมาถึงแล้ว Bugaboo Travel ขอพาทุกคนมาอยู่กันที่ em district แลนด์มาร์คใจกลางสุขุมวิทกับบรรยากาศการ decorate ที่มาในคอนเซปต์ Winter Wonderland 2024 ดินแดนแห่งความสุขสนุกสนานที่เต็มไปด้วยสีสัน และความน่ารักสดใสกับเหล่าของเล่นวินเทจที่มีอยู่แทบทั่วทุกมุมห้างกันเลย โดยไฮไลท์ก็มีอยู่หลายจุดเลยค่ะทุกคน ที่แรกก็คือบริเวณหน้าลาน Emquartier ทางเข้าก็จะมีมุมต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ ประดับไฟสุดอลังการมาในธีมหุ่นยนต์ของเล่น ด้านในห้างก็มีซุ้มต้นคริสต์มาสให้ถ่ายรูปสวยๆกันด้วย มาต่อที่ทางเข้าชั้น Emporium ที่แค่เข้ามาก็รู้สึกถึงบรรยากาศคริสต์มาสแบบเต็มๆ โดยที่นี่จะมาในธีมต้นคริสต์มาสสีเงินที่เรียกว่ามีอยู่แทบทั่วทุกมุมห้างกันเลย ส่วนที่ลาน Emporium ก็จะมีต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่สีเงินระยิบระยับสวยงามเหมือนอยู่ในเมืองหิมะเลยค่ะ จากนั้นเดินสกายวอล์กไป Emsphere กัน บนนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปเล็กๆอีกหนึ่งกลุ่ม โดยบริเวณด้านหน้าห้าง Emsphere ก็ยังมีต้นคริสต์มาสยักษ์ที่มาในธีมของเล่นแบบตุ๊กตาหุ่นยนต์ มีความเป็นวินเทจที่ดูสนุกสนานแล้วก็อลังการมากๆ เข้ามาด้านในห้างก็จะได้vibe คริสต์มาส market แบบทำถึงจริงๆ มุมถ่ายรูปก็คือเยอะมากค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เขาจัดใหญ่จัดเต็ม เดินไปมุมไหนก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่แสนอบอุ่นสนุกสนาน feel festive fest ใจสุดๆ รับรองว่าได้รูปสวยๆ กลับบ้านกันแน่นอน ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ